18 นาฬิกากับอีก 4 นาที สวัสดีครับ คุณผู้ฟังผู้ชมต้อนรับเข้าสู่ข่าวเด่นประเด็นร้อน วันพุธที่ 21 สิงหาคม 2567 นะครับ วันนี้ตลาดก็ยังคงบวกขึ้นมาต่อเนื่องเลยนะครับ ตั้งแต่วันศุกร์ที่ 10 สิงหาคมแล้วนะครับวันนี้ตลาดหุ้นบ้านเราก็ปิดบวกขึ้นมา 9.71 จุดนะครับ ส่วนใหญ่ก็มองกันว่าการเงินคลี่คลาย ไม่มีความหวังมากกว่าการ ตลาดปิดไปที่ 1,337.83 จุดเพิ่มขึ้นมา 9.71 จุดนะครับวันนี้ 41,295.23 ล้านบาทนะครับ จุดสูงสุดวันนี้ 1,339.6 จุดและจุดต่ำสุด 1,321.12 จุดนะครับหลักทรัพย์เปลี่ยนแปลงเพิ่มขึ้น 344 หลักทรัพย์ ลดลง 150 หลักทรัพย์และไม่เปลี่ยนแปลง 166 หลักทรัพย์นะครับ Top 5 วันนี้ BDMS มาอันดับหนึ่งนะครับ ปิดเพิ่มขึ้นไป 0.75 บาทและ 75 สตางค์นะครับปิดไปที่ 28 บาท อันดับที่2ครับปิดไปที่ 49 บาท 75 สตางค์เพิ่มขึ้นมา 1 บาท 25 สตางค์ CPO อันดับที่ 3 ครับ เพิ่มขึ้นมา 25 สตางค์ปิดไปที่ 59 บาท 25 สตางค์เช่นเดียวกันกับ AOT ครับปิดเท่ากันเลยนะครับ 59 บาท 25 สตางค์เพิ่มขึ้นมา 1 บาทและอันดับที่ 5 คือ EA ครับเพิ่มขึ้นมา 85 สตางค์ปิดไปที่ 5 บาท 95 สตางค์ครับ อยู่กับผมแล้วนะครับในช่วงนี้รองกรรมการผู้จัดการฝ่าย Media Marketing สายงานตราสารและตราสารอนุพันธ์บริษัทหลักทรัพย์ ASL จำกัดสวัสดีครับพี่สุเชษฐ์ครับ
สวัสดีครับคุณวารินครับสวัสดีท่านฟังท่านผู้ชมครับดูเหมือนกับตลาดเนี่ย มีปริมาณการซื้อขายหนาแน่นเพิ่มมากขึ้นนะฮะ 41,000 ล้าน แต่ในระบบของการเทรดเนี่ยเราเห็นได้อย่างหนึ่งว่าในชั่วโมงเทรดเนี่ยหุ้นใหญ่นะตอนนี้เนี่ยเหมือนถูกเก็บเข้ามาแล้วก็พอประกาศว่าคนที่ซื้อเนี่ยก็กลายเป็นตัว foreign กับตัวของสถาบัน Institute นะฮะตัว foreign กับ Institute เป็นผู้เก็บหุ้น Foreign นั้นเริ่มเก็บหุ้นมาโดยตลอดแล้วนะแต่มันก็ไม่ได้มากนะฮะระดับยังไม่ถึงพันล้าน แต่ก็เก็บมาอยู่เรื่อยในขณะที่ตัวรายย่อยกับ prop trade เป็นลักษณะของการขาย ดูแนวโน้มของตัวตลาดกับราคาหุ้นเนี่ยราคาหุ้นวิ่งกลับมาที่ระดับ อย่างที่กราฟเองเนี่ยวิ่งกลับมาที่ระดับ 50 บาทนะฮะ CPALL นั้นวิ่งกลับมาที่ระดับ 60 บาท short sell ของตัว AOT ที่ลงไปถึงระดับ 56 บาท 57 บาทเนี่ย ขึ้นมาใกล้เคียงกับ 60 บาทแล้วเพราะฉะนั้นราคาหุ้นเนี่ยวิ่งขึ้นมาถึงระดับหนึ่งแล้วแต่หลายๆตัวหุ้นก็เป็นเรื่องผมต้องกลับเรียนก่อนครับว่าในแง่ผลการงานเดี๋ยวพอเสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวผมหาอีเมลส่งผลการงานให้คุณวรินทร์นะฮะเป็นเพราะว่าผลการงานที่ออกมารอบนี้เนี่ยมันพบอย่างนี้ครับผมพบว่า120 ตัวหุ้นเนี่ยเป็นผลการงานที่มียอดขายเติบโตกำไรเติบโตอีกประมาณ100 ตัวหุ้นเนี่ยเป็นลักษณะของการ ยอดขายเติบโตบ้างแต่กำไรเติบโตบ้างเป็นลักษณะของการเล่นรอบอีกประมาณ100ตัวส่วนลักษณะการเก็งกำไรเนี่ยนะฮะมีการกระจายไปทุกกลุ่มอุตสาหกรรมอยู่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวเลขที่เบ็ดเสร็จแล้วเนี่ยประมาณ300ตัวเนี่ยผลการงานพอใช้ได้ในระดับหนึ่งสามารถเล่นได้เลยนะฮะในแง่ของการที่เล่นเก็งกำไรเล่นมีลักษณะการฟื้นตัวในอุตสาหกรรมต่างๆนี่ผมไม่ได้รวมถึง ไม่ได้รวมว่าท่านนายกจะมาอย่างไรรัฐมนตรีเป็นยังไงนี่ยังไม่ได้ รวมเพียงแค่ว่าผลการงานครั้งนี้พอทำผลการงานแล้วมีความรู้สึกว่าอิ่มเอมใจฮะหุ้นในตัวใหญ่ๆในกลุ่มอุตสาหกรรมต่างๆเช่นแบงก์อย่างเงี้ยผมยกตัวอย่างแบงก์เลยแล้วกันนะฮะขอยกตัวอย่างแบงก์เพราะว่าดูแล้ว happy มากฮะแบงก์กรุงเทพแบงก์กสิกรไทยกรุงไทยแบงก์ TCAP แล้วก็ TTB 5 ตัว ที่มีลักษณะการเติบโตในขณะที่ตัวไทยพาณิชย์เนี่ยยังอ่อนยังเล็กๆน้อยๆอยู่แต่ก็ไม่เป็นไรแต่โดยภาพใหญ่เนี่ยมันเหมือนกับตัวหุ้นใหญ่ๆในแม่เหล็กใหญ่ๆนะในตัวหุ้นกลุ่มต่างๆเนี่ยอย่างเช่นในกลุ่มของพาณิชย์เนี่ยก็จะเป็นตัว CPALL ที่มีลักษณะโดดเด่นมากนะ CPALL ที่มีลักษณะผลการงานออกมาค่อนข้างที่จะดีในขณะที่ตัวซิงเกอร์เป็นหุ้นที่เป็นลักษณะการเก็งกำไรเนี่ยมีการ reverse กลับนะก็มีหุ้นหลายตัวฮะในแง่ของตัว พาณิชย์ก็จะเป็นในกลุ่มของ ILM นะครับในตัว Dio Home นะมีหลายตัวฮะนะฮะลองไปดูในแง่ผลการงานผมว่าคราวนี้เนี่ยถ้านักลงทุนกลับไปดูผลการงานเนี่ยนะฮะจะ อิ่มเอมใจเหมือนกับผมในกลุ่มอุตสาหกรรมต่างๆแต่ก่อนเรียนก่อนว่ากลุ่มอุตสาหกรรมที่ผมพบว่าจากงบคราวนี้เนี่ยที่ไม่ค่อยดีเนี่ยจะประกอบด้วยกลุ่มที่อันแรกนะฮะปิโตรเคมอันที่2เนี่ยกลุ่มวัสดุก่อสร้างฮะอันที่3บ้านพร้อมที่ดินนะอันที่4รับเหมาก่อสร้างอันที่5คือเหล็กนะยังไม่สามารถที่จะ reverse กลับได้นะฮะยังเป็นบ้านพร้อมที่ดินเนี่ยทั้งไม่ว่าบ้านใหญ่บ้านเล็กนะฮะแลนด์แอนด์เฮาส์คิวเฮาส์พฤกษาหุ้นโอลิหุ้นอะไรต่างๆในที่ดินยังเป็นลักษณะของการอ่อนตัวผมว่าในหมวดอุตสาหกรรมที่ดูโดดเด่นมากเป็นหมวดอุตสาหกรรมของ อาหารนะฮะอาหารนี่โดดเด่นแบงก์อาหาร ท่องเที่ยวนะฮะโรงแรมนะโรงแรมนะฮะ ในขณะที่ผมคิดว่าโรงพยาบาลเป็นอีกกลุ่มหนึ่งที่น่าจับตา ICT มีหุ้นตัว Advance ตัว InTouch แล้วก็ตัว True ที่เขาเป็นตัวนำลีดอยู่นะฮะซึ่งตัว True นี้ก็ต้องเพิ่มความระมัดระวังแล้วในแง่แต่ติดลบน้อยลงนะติดลบน้อยลงเพราะนั้นมีหลายกลุ่มอุตสาหกรรมถ้าเล่นตามผลการงานเนี่ยผมคิดว่าโอเคขณะนี้ที่เราออกอากาศเนี่ยมันมีสิ่งหนึ่งที่บอกเหตุในสิ่งที่ดีอันที่สองก็คือ เนื่องจากตัวการลดอัตราดอกเบี้ยในสหรัฐอเมริกาเนี่ยมันจะผูกพันกับการลดอัตราดอกเบี้ยในทั่วไปจะทำให้ต้นทุนทางธุรกิจลดลงดังนั้นผมเห็นว่าตลาดหุ้นในยุโรปเองในอเมริกาเองเนี่ยเดินหน้าขึ้นได้อย่างเดียวเลยนะเดินหน้าต่อเนื่องเลยเพราะฉะนั้นการลดอัตราดอกเบี้ยที่จะเกิดขึ้นในเดือนกันยายนเนี่ยจะเป็นปัจจัยเป้าหมายที่ทำให้ตลาดนั้นจะเดินหน้าต่อเนื่องได้เรื่องที่3ก็เป็นเรื่องภายในเราอะนะการเมืองได้เริ่มคลี่คลายไปนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยภาพของตลาดใหญ่เนี่ยผมมองว่าดัชนีตลาดทรัพย์คงจะไปทดสอบระดับ 1,350 และถ้าเป็นถึงปลายเดือนเนี่ยนะครับหรือไปเดือนกันยาเนี่ยดัชนีน่าจะทะลุระดับ 1,350 ขึ้นไปได้ขึ้นอยู่กับผลการดำเนินงานของกลุ่มอุตสาหกรรมต่างๆเรื่องร้ายๆในแง่ของสงครามก็จะมีการยุติมีการคุยกันราคาน้ำมันก็จะเป็นลักษณะของการปรับตัวต้นทุนก็จะลดลงนะครับเพราะฉะนั้นในแง่ตัวผลการงานผมคิดว่าแนวโน้มค่อนข้างดีครับจับตาเด่นมากๆมีกลุ่มหนึ่งซึ่งผมไม่คิดว่ามันน่าจะมาได้นะแต่เป็นเรื่องแปลกครับว่ามันมาได้คือกลุ่มแพคเกจจิ้ง หุ้น10กว่าตัวในแพคเกจจิ้งเนี่ยมีลักษณะอย่างหนึ่งที่น่าตกใจนะคือมีลักษณะการเติบโตต่อเนื่อง ผมไม่แน่ใจว่าส่งออกเราไม่ดีนี่หรือมันจะเป็นเรื่องของการออนไลน์ที่อยู่ในประเทศเราที่เข้ามากันเยอะแยะไปหมดเลยเนี่ยมันเลยทำให้กลุ่มแพคเกจจิ้งในกลุ่มของในบริษัทจดทะเบียนเนี่ยนะฮะเป็นลักษณะการเติบโตลองเอาผลการงานไปดูฮะดู SET จุดตัว R จุดตัว S เพิ่งประกาศหลังสุดคือเมื่อวันที่16นะเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาจบแล้วนะวันนี้มาถึงระดับอีก3วันแล้วผลการงานทุกอย่างคงคลี่คลายแล้วแต่ประเด็นอันหนึ่งที่สำคัญคือหุ้นในตลาดใหม่ ไม่ค่อยแจ่มฮะในตลาดใหญ่แจ่มกว่านะครับก็ลองตามดูว่าหุ้นตัวหลักใหญ่ๆในหุ้นในกลุ่มอุตสาหกรรมต่างๆอาหารหมวดอาหารดูเด่นกว่าหมวดพาณิชย์นะฮะพาณิชย์อาจจะมีประสบปัญหาเยอะแยะอาหารยังโดดเด่นแบงก์ยังโดดเด่นกว่ากลุ่มลิสซิ่งนะครับประกัน แม้ว่าจะดีขึ้นแต่ก็ยังไม่ได้เต็มที่ฮะประกันยัง มี10กว่าบริษัทดีขึ้นประมาณสัก 3-4 บริษัทเท่านั้นเองยังไม่ได้ถึงมาตรการที่ดีนะครับนี่คือผลการงานทั้งหมดและผมเชื่อว่า ดัชนีในสัปดาห์หน้านะครับยังเป็นลักษณะของการขยับในทิศทางที่เพิ่มขึ้นได้เพราะคงจะมีรัฐมนตรีต่างๆเข้ามาทำหน้าที่ดูแลประเทศไทยครับผมคุณวรินทร์ครับ โอเคสวัสดีครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณสุเชษฐ์สุขแท้นะครับให้คำแนะนำไว้ครับ